สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net เช่นเคยนะครับโปรแกรมวิเคราะห์บอลสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ เดือนเก้านะผมก็จะครึ่งเดือนแล้วนะครับโอเคสำหรับเมื่อวานนะครับวันจันทร์นะครับผมก็ไม่ได้วิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูนะครับก็จะหยุดทุกวันจันทร์นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปลุยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในคู่ของยังบอยนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่ง ยังบอยกันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับยังบอยนะครับทำได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทำได้สิบห้าประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ สิบห้าประตูครับผมโอเคครับส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับทำได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทำได้สิบห้าประตูนะครับผมเช่นเดียวกันเลยนะครับผมโอเคครับผมสิบห้าประตูอันดับกับคะแนนนะครับผมจากที่ดูมาก็ยังไม่มีนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำนะครับสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดออกมาต่อที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับผมหรือว่า หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสามลูกนะครับผม โอเคครับทีมเยือนนะครับผมเป็นทีมต่อนะครับทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับต่อรองนะครับหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำสามลูกนะครับโอเคครับกดวิเคราะห์ได้เลย สำหรับผลการคำนวณคู่นี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสูตรก็แนะนำสูงแรกแล้วก็สูงเต็มได้เลยนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็สูสีกันเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันสักหน่อยนะครับผมมาดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมของทั้งสองทีมนี้นะครับในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นฝั่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลงมานะครับผมก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับผมที่ชนะไปได้นะครับผม จากภาพรวมและสถิติแล้วนะครับผมก็เป็นฝั่งของอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เอาชนะได้นะครับผม กลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับเล่นเน้นที่สูงดีกว่านะครับผมเล่นราคาสูงผมว่าได้ชัวร์นะครับผมส่วนราคาเต็งนะครับผมต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับผมว่าแมนยูก็เอาชนะได้แน่นอนนะครับผมผมว่าแมนยูน่าจะเอาชนะได้ สองถึงสาม ประตูนะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมโอเคครับผมใครที่ชอบการวิเคราะห์นะครับผมหรือว่า ชอบโปรแกรมที่วิเคราะห์มานะผมก็สามารถตามมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็กดสวนหรือว่าไม่ต้องตามก็ได้นะครับหรือจะแค่ดูเฉยๆก็ได้นะครับผม อ่าโอเคครับผมใครที่คิดว่าคู่นี้จะมีผลสกอร์ออกมาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมถ้าทายถูกนะครับผมก็จะเอาสูตรให้ฟรีๆเลยครับผมไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับอยากได้ก็ทักเข้ามานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ